ตอนนี้เครื่องมือที่ซื้อมาก็ได้ใช้แล้วนะ ซึ่งก็ใช้งานได้ดี เห็นปะว่ามันจะ เข้าไปได้แบบเต็มหน้าเวลาที่เราจะดูดลูกปืนหรือว่าดูดมู่เล่เห็นไหมมันจะเกาะได้เต็มหน้าเลย แต่ถ้าเป็น3ขา มันก็จะเกาะแค่3ขาใช่ปะ มันก็จะเกาะขอบมู่เล่ตรงนี้เราอาจจะทำให้มู่เล่แตก หรือช่องที่เราจะเสียบขาเข้าไปอย่างเงี้ย บางจุดบางตัวบางเครื่อง ไอ้ขาเกลียวอ่ะมันก็จะเข้าไปไม่ได้ แต่อันเนี้ยสามารถเข้าไปได้เนื่องจากว่า มัน ตรงขอบว่ามันจะบางใช่ป่ะ บางแล้วสามารถแทรกเข้าไปได้ มันจะบางแล้วก็ไล่ขึ้นมาหนาหนาอะไรเงี้ย ก็คือตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีแต่ถ้ามันมีตัวเล็กกว่านี้ ด้วยก็น่าจะดี เพราะว่าเราก็จะใช้สำหรับหน้างานที่เล็กใช่ป่ะ อันนี้ตัวมันใหญ่ไปหน่อยมันก็จะหนัก อันนี้มันน่าจะประมาณ8นิ้วมั้ง ที่สั่งมา ถ้ามีสัก4นิ้วอีกสักตัวหนึ่งก็น่าจะดีเอาไว้ ใช้งานเนี่ยอย่างเช่น ลูกปืนลูกเล็กๆอย่างเงี้ย หรือว่าจะถอดสเตอร์ เครื่องพับอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็ใช้ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยตัวใหญ่มันก็อาจจะหนักไปหน่อยทั่วทะอะไรเงี้ย